หลาย ๆ คนถามเข้ามาเยอะว่ารถกระบะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย drift ได้ไหมนี่รถชาวบ้านเอามาชิบหายอีกแล้ว ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ EP นี้พาเพื่อนๆมาคลายข้อข้องใจ ตัวผมเองก็ข้องใจ หลายๆ คนถามเข้ามาเยอะว่ารถกระบะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย drift ได้ไหม แต่ถ้าผมพูดไปอย่างเดียวก็ไม่เข้าใจ และ drift ไม่ได้ หรือ drift ได้ drift ได้แค่ไหน เดี๋ยววันนี้ไปดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ข้างหลังผมเจ้า Isuzu d-max All New นะครับ ปี 2012 นี่เครื่อง 2005 นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีอะไร เปลี่ยนเทอร์โบอย่างเดียวไปดูห้องเครื่องไหมว่ามีอะไรหน้าตาประมาณไหนเนาะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆกันดีกว่าว่าตัวรถทำอะไรไปบ้าง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2005 เดิมๆนะ แต่คันนี้แต่ก่อนตอนแรกเป็นรถ drag เลย เป็น 2005 เป็นเทอร์โบ 3,000 ปาก 44 นอกนั้นก็เดิมๆ มีการ remap ไปอย่างเดียวนะ ไม่รู้ว่าแรงมาเท่าไหร่ กำลังเป็นยังไง เราไม่ได้ลอง วันนี้จะมาทดสอบเรื่องกระบะ drift ได้ไหม และ drift ได้ดีแค่ไหน แบบที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะ รถ drift ในการ drift หลักๆ เลยต้องเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง กระบะขับเคลื่อนล้อหลังอยู่แล้ว รถต้องแรงไหมแรงแค่ไหนเพื่อให้ drift ได้ มันต้องมีกำลังอยู่แล้ว แรงม้ามันต้องมี รอบมันต้องมี ที่เครื่องดีเซลผมมองว่า drift ไม่ได้เพราะว่ารอบเครื่องมันต่ำทำให้ speed ล้อมันไปได้น้อย ถ้า drift ได้ก็คงได้เบาๆเนาะดีเซลมี torque ที่สูงแต่ไม่มีรอบเครื่องให้ใช้ มันเลยทำให้ drift ได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปลองทดสอบพร้อมๆกันนะ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับรถ drift คืออะไรรู้ไหมยาง ถ้าไม่มียางก็ drift ไม่ได้ นี่วันนี้พามาดูยางหน้าตายางเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วรถ XRX Motion Spartan 2 เราเตรียมมาเพื่อจะทดสอบในการ drift และทดสอบหน้ายางว่าเป็นยังไง เป็นยางตัวใหม่นำเข้าจากประเทศจีนนะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะไปทดสอบ drift กันนะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูตัวยางตัวนี้ก่อนว่าทำไมเราถึงเอายางเจ้ารถ X ตัวนี้มานะ ที่ใช้ยางตัวนี้เพราะว่า tread wear เนี่ย180 เลยนี่ tread wear 180 แสดงว่าเป็นยางที่เหนียวนะถ้าตาม tread wear ก็เทียบกับ R1R เลยอะตัวยางเนี่ยเหนียวมากเนื้อยางดีลายยางซิ่ง traction ก็เป็น traction AA temperature ก็เป็น A ก็คือเป็นยางที่ค่อนข้างไม่ใช่ ผมว่ามันไม่ใช่ยางรถบ้านแล้วล่ะมันเป็นยางรถซิ่งแล้วล่ะแล้วยางรถซิ่งเนี่ยมันจะต้อง drift ได้ดีขับได้ดีแน่นอน มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือเราอยากรู้ว่าเจ้ากระบะ drift ได้แค่ไหนดีแค่ไหน แต่ถ้าเราจะเอายางไม่ดีมาทดสอบมันก็ไม่รู้ไม่เห็น ก่อนที่จะ drift เดี๋ยวเราไปทดสอบลองดูก่อนสิว่ายางตัวนี้จะดีแค่ไหนระยะเบรกเป็นยังไงวิ่ง slalom ดีแค่ไหนนะเดี๋ยวไปลองพร้อมๆกัน แต่แล้วเดี๋ยวจะลองยางรถบ้านๆเดิมๆก่อนแล้วดูว่าวิ่งเป็นไงระยะเบรกมันต้องแย่กว่าเพราะอันนี้ tread wear 180 ระยะเบรกยางเนื้อยาง compound ยางดีมากเหนียวแสดงว่าระยะเบรกต้องสั้นกว่าเดี๋ยวไปลองทดสอบเรื่องระยะเบรกก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็ขับดู feeling slalom ก่อนที่เราจะไป drift กันนะเดี๋ยวทดสอบยางรถบ้านก่อนแล้วก็มายางรถ X ตัวนี้นะไปทดสอบพร้อมๆกันเลยไปครับ ตอนนี้อยู่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ที่ประจำของเรานะไม่ได้ทดสอบบนถนนนะครับอยู่สถานที่ปิดนะนี่เดี๋ยวเรามาทดสอบดูระยะเบรกก่อนว่าเป็นยังไงยางเดิมรถบ้านๆยางบ้านๆไหนแล้วเดี๋ยวลองไปลองเทียบกับยางรถ X ว่าเป็นยังไงเนาะ ระยะเบรกยางรถบ้านๆทั่วไปนะไม่ได้ใช่ยางรถ X RX Motion Spartan 2 นะเดี๋ยวจะลองดูสลาลมว่าเลี้ยวแล้วเอาอยู่ไหมระยะตอนนี้อยู่ระยะประมาณโหกี่คันรถอะ เดี๋ยววัดให้ดูอีกทีว่ากี่เมตรเนาะเดี๋ยวเทียบเป็นระยะกลวยเลย บอกตรงนะเลี้ยวไม่เข้ามาเร็วไปด้วยเหรอมั้งเลี้ยวไม่เข้าเลยพวงมาลัยดื้อดื้อมากลองทดสอบหลายๆทีนะเลี้ยวแบบให้มันได้วงอ่ะรถด้วยรถกระบะด้วยท้ายมันเหวี่ยงมันก็เลยสไลด์ออกรถมันก็จะโหคุมยากเมื่อยแขนเลยเปลี่ยนยางรถ X RX Motion Spartan 2 ลองทดสอบเหมือนกันวิธีการเหมือนกันคือจริงๆอ่ะมาทดสอบแค่อยากรู้ว่ายางเป็นไงเดี๋ยวเราจะไปดริฟต์กันนะเราจะมาทดสอบระยะเบรกแล้วก็สลาลมอีกทีหนึ่งด้วยยางรถ X นะแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดริฟต์พร้อมๆกันดูซิว่ากระบะดีเซลดริฟต์ได้ไหมไป กินแรงน้องให้น้องเปลี่ยนยางเรามานั่งโมนะใส่ล้อ4วงนะเราจะใส่ condition เป็น4วงเลยนะครับเป็นยางตัวใหม่ของรถ X เป็นยางนำเข้าจากประเทศจีนนะครับที่อธิบายไปแล้วเรื่องของ traction tread wear และก็ temperature ที่ดีตัวยางที่ค่อนข้างจะสมรรถนะสูงทำให้การเกาะถนนดีเยี่ยมดีเยี่ยมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องไปลองพร้อมๆกันว่าดีแค่ไหนดีกว่ายางเดิมไหมมีลายไฟมีลายไฟ เป็นไงโคตรซิ่งหมดเดี๋ยวไปดูเนี่ยแล้วตัวร่องยางที่ออกแบบมานะยางสามารถวิ่งได้เขาเรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบกทางเรียบก็ดีทางฝุ่นก็ได้หรือทางที่เฉอะแฉะทางเปียกก็ไม่อันตรายโมหรือเปล่าต้องไปลองพร้อมๆกันกังวลกว่านะเราเลือกยางที่ดีเกินไปหรือเปล่ากำลังของเครื่องยนต์นะแต่ผมว่าต้องได้ถ้าไม่ได้ก็รู้เลยว่ายางเหนียวเกิน จริงๆประมาณนี้รถดริฟต์รถแข่งใช้ tread wear ประมาณนี้เลย180น้อยสุดก็ประมาณ140ที่แข่งแบบ class expert อะไรเงี้ยจริงๆ180ถือว่าเป็นยางที่เหนียวแล้ว tread wear ที่เหนียวแล้วยางที่สมรรถนะดีแล้วแล้วเรามาวิ่งได้ใช้ยาง tread wear ขนาดนี้มาวิ่งบนท้องถนนอยู่ในรถเราเนี่ยจะอุ่นใจแค่ไหนไปดูระยะเบรกดีกว่านะถ้า tread wear ดีระยะเบรกต้องสั้นลงไปทดลองพร้อมๆกันเลยครับ เรามาทดสอบยางรถ X กันนะระยะเบรกเป็นยังไงระยะเบรกก่อนแล้วสลาลมอย่างที่2แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การดริฟต์แล้ว สั้นกว่าเยอะ ระยะเบรกสั้นลงเกือบเท่าตัวดูดิ หน่อยเดียวเองอะ สลาลมอย่างที่สองลองดูเป็นไงไปลุย โหยางตัวนี้ระยะเบรกชัดเจนใช้ได้เห็นผลชัดกว่าคือตอนแรกผมบอกก่อนมันภาพที่เห็นอาจจะใกล้เคียงกันแต่เราอยู่ในรถเนี่ยการดึงพวงมาลัยไม่เหมือนกันเราสาวพวงมาลัยแบบโหหนักมากแต่เนี้ยพอดึงหัวมันกิบขึ้นเพราะว่าหน้ายาง tread wear มันดีกว่ามันเกาะถนนมันกิบกว่าอันเนี้ยแค่น้ำจิ้มที่เราจะลองไม่ใช่เรื่องนี้เราจะลองเรื่องการ drift ว่าเป็นยังไงไปสู่ขั้นตอนการ drift ผมลองทำโดนัทก่อนดีกว่าเนาะว่าเป็นไงเนาะ ลอง burn ยางดูก่อนว่าเป็นไง โอ้ย <laughs> เยอะไหมล่ะ <laughs> เยอะไหมท่วมควันท่วมยางรถ X เป็นไงหน้ายางตอนนี้เริ่มเหนียวแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะลองโดนัทไหมโดนัทดูซิว่ายางรถ X โดนัทได้ไหมรถกระบะดีเซลเนี่ยเครื่องยนต์รอบต่ำๆเนี่ยโดนัทไหวหรือเปล่าโดนัทได้เลข8แล้วเราจะวิ่งเข้าลายดูซิว่าจะรอดไหม โหได้ดีเซลพลังงานเหลือเฟือแต่รอบเครื่องอาจจะไม่สูงมากแต่ก็ใช้เกียร์2วิ่งได้มีสไตล์โดนัทแต่บอกก่อนนะรถกระบะชุดเลี้ยวมันไม่มีเราก็ไม่ได้มุมที่เยอะเดี๋ยวลองเลข8ดูแล้วลองวิ่งลายดูซิเลข8มันจะมีการพลิกรถเปลี่ยนพวงมาลัยเปลี่ยนมุมพวงมาลัยไปเรื่อยๆมันก็เลยจะยากกว่าโดนัทโดนัทมันอยู่กับที่ไงลองเลข8กัน เรียบร้อยแล้วทุกแมตช์เลยนะนี่รถชาวบ้านเอามาชิบหายอีกแล้วท่อน้ำแตกอยากทดสอบว่ากระบะดริฟต์ได้ไหมดริฟต์ได้โดนัทได้เลข8ได้แต่ด้วยของมุมล้อพวงมาลัยต้องบอกก่อนนะรถคันนี้ไม่ได้เป็นรถที่ setting มาสำหรับรถดริฟต์เรื่องของโช้คอัพแล้วก็ชุดเลี้ยวมันไม่มีเวลาขับเวลาอะไรมันก็จะอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายหน่อยด้วยเป็นรถกระบะด้วยแต่ก็ไปได้เรากำลังจะลองวิ่งเข้าลายดูซิว่าเป็นไงวิ่งโยนลายดริฟต์เป็นไงดีไหมแค่ไหนเนี่ยเรียบร้อยท่อน้ำแตกเดี๋ยวเปลี่ยนท่อน้ำก่อนหาซื้อท่อน้ำก่อนเรียบร้อยไปแล้วท่อน้ำมันเก่าอะท่อน้ำแตกความร้อนขึ้น เปลี่ยนท่อน้ำไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลองวิ่งลายสนามดูว่าเป็นยังไงนะไปลองวิ่งลายจริงๆอาจจะแบบไม่ได้ full line มากแต่ลองดูให้โค้งยาวๆดูซิว่าดีเซลรอดไหมยางรถ X เป็นยังไงเหมาะสมกับดริฟต์ทุกสถานการณ์หรือเปล่านะไป พอก่อนดีกว่านะ วันนี้สำหรับการทดสอบเจ้ากระบะ Isuzu D-Max ดริฟต์ได้หรือเปล่า หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพแล้วก็คิดตามนึกออกที่เห็นกันอ่ะ ผมสรุปให้ฟังเลยก็ได้ว่าการขับเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นรถกระบะขับเคลื่อนล้อหลังอยู่แล้วกระบะเนาะมันมีแรงเหวี่ยงรถคันนี้ไม่ได้set up มาสำหรับ drift เนาะคืออย่างแรกเลยเครื่องดีเซลมีรอบเครื่องยนต์ที่สั้น คือรอบไม่ได้สูงมากใช้เครื่องรอบต่ำทำให้อัตราเร่งดีมีแรงบิดทุกอย่างดีหมดแต่เวลาเราจะใช้รอบให้สูงเพื่อเดินให้รถมี speed ออกไปมันไม่ได้ พอใช้เกียร์สูงมันก็ไม่ response ตอบสนองที่ดีดีกว่าเนาะช่วงล่างของคันนี้ไม่ได้set up มาสำหรับรถ drift แล้วเป็นแชสซีกระบะด้วย เอาผมมองว่าในการ drift แบบจริงๆจังๆไม่ได้ โดนัทขับเล่นเลข8พอได้อยู่ ผมทำให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะว่าอย่าไปลองทำเองที่บ้านนะสำหรับผมมองว่ากระบะ drift หรือว่าขับซิ่งบนท้องถนนค่อนข้างอันตราย พื้นฐานรถไม่เอื้ออำนวยพอนะ พอมีแรงเหวี่ยงพอเหวี่ยงกลับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเกิดโมเมนตัมที่แรงมากขับขี่ใช้งานดีกว่าเนาะแต่งซิ่งได้พอประมาณอย่าไปซิ่งเยอะ วันนี้มาทดสอบเจ้ายางรถ XRX Motion Spartan 2 นะสำหรับผมระยะเบรกสั้นลงเห็นได้ชัด แบบที่เพื่อนๆได้เห็นกันนะ ครึ่งหนึ่งเลยดีกว่า slalom ถือว่าโอเค แต่หน้ายางมันกว้าง หัวรถกระบะมันหนัก ในการเลี้ยว slalom มันค่อนข้างจะหนัก แต่เราก็ถือว่าได้ประสิทธิภาพออกมาชัดเจน burn ยางเป็นยังไง ควันท่วม ควันฟู แต่พอเรา drift จริง ๆ ด้วยของพื้นฐานรถด้วย และตัวยางที่เหนียวด้วย ยาง Treadwear 180 รุ่นนี้หนึบเลยสำหรับผมถือว่าผ่านใช้ได้เลยนะ วันนี้มาทดสอบยางแล้วบอกโปรโมชั่นนิดนึง ไม่ใช่โปรโมชั่นดิ การรับประกันคุณภาพของยางนะ ถ้ามีการบาดบวมแตกตามข้อแม้ที่บอกนะ สามารถเคลมเปลี่ยนได้นะ และรายละเอียดเรื่องราคาสนใจติดต่อเข้าไปที่เพจเอติมาไทยนะ search ติดต่อเข้าไปได้เลยเนาะยังไง EP นี้ไปก่อนดีกว่า ยังไงเจอกัน EP หน้าครับ ฝากตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี NGK ครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย ไปก่อนครับ บ๊ายบาย